สวัสดีค่ะ จากสาวสกลนครภูไท channel ค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดจะไปฟ้อนบ้านโคกเสาขวัญค่ะพี่น้อง เที่ยงๆ เลยนะคะ ก็เลยว่ามื้อนี้สาวสกลเฮ็ดหยังแหน่ ก็เลยแต่งชุดผู้ไทย ไปฟ้อนรำบ้านโคกเสาขวัญค่ะ รำบวงสรวงแม่สักตะเคียนค่ะพี่น้อง วันที่ 12 กับวันอาจารย์ วันเกิดอาจารย์เพิ่นค่ะ ประมาณบ่ายนี่ก็เดินทางแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ สาวสกลแต่งตัวแบบบ้านๆ เฮาเนี่ย แบบชุดผู้ไทยนี่แหละค่ะ วันที่ 7 ผ่านมานี่ก็ไปฟ้อนอยู่อำเภอพนาค่ะ หลายพันชีวิต ม่วนค่ะพี่น้อง สนุกสนานกัน วันที่ 8 ที่ 9 นี่ก็ซ้อมรำอีก ซ้อมแบบกะทันหัน 10 มื้อนี้ล่ะค่ะ ไปอีกค่ะ ไปประมาณบ่าย ถึงบ่าย แล้วก็บ่าย 2 บ่าย 3 เนี่ยก็เริ่มฟ้อนบวงสรวงแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็กลับมาค่ะพี่น้อง วันที่ 12 นี่ก็ไปฟ้อนรำหมดมื้ออีก รำวันเกิดของเพิ่นอีก คือท่านอาจารย์กาไวค่ะพี่น้อง อาจารย์ท่านระดับหนึ่งใหญ่ทุกตำบลค่ะ เพิ่นซอยสังคมมาตลอด ทุกวัดทุกหยังเพิ่นก็มาพัฒนาซอยชาวบ้าน ชาวบ้านบ้านพอกน้อยค่ะ คืออาจารย์กาไวค่ะพี่น้อง อายุเพิ่นก็หลายปี แต่เพิ่นก็ยังแข็งแรงดีอยู่ค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนนะคะ จากสาวสกลนครคนภูไท channel จะเตรียมตัวเดินทางแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ทุกช่องใหญ่ช่องน้อยช่องหยังก็ตาม ขอให้สุขภาพแข็งแรง สมดังปรารถนา ค้าขายหยังก็ให้รุ่งเรืองค่ะ ฝากถึงลุงพลกับป้าแตน ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้มีความสุข ชนะทุกมารค่ะ สิ่งไหนที่มาทำลายก็ให้มันแพ้พ่ายลงไปค่ะพี่น้อง สู้เด้อลุงพลป้าแตน สู้สู้ จากใจจริงสาวสกลนครค่ะ รักลุงพล สงสารลุงพลค่ะ หัวใจเดียวๆ นี่นะคะ บ่มีหยังดอก คือน้ำใจค่ะ ติดตามมาตลอด บางเทื่อก็ไห้สงสารเพิ่น มันก็ต้องสู้เนาะ ทั้งลุงพลทั้งป้าแตนอีก เอาแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย